ยังไง <laughs> ยังไงต่อ ยังไงต่อ ป้อนน้องได้นะคะ แม่ๆ ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณแม่เกดนะคะ สวัสดีนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า แวะป้อนผลไม้น้องทองดีกันก่อนได้นะคะ แม่ๆ จ๋านะคะผม ผลไม้ทองดี ได้นะคะ นี่พี่ดำๆ กลับมาแล้ว แสดงว่าเต็มแล้ว สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ แม่ๆ จ๋า ทำยังไง <laughs> ทำยังไงก่อน ทำบ่เป็นเด้นี่ แล้วมันพิมพ์ยังไงอะ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เรียนเชิญผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะแวะป้อนผลไม้น้องได้นะคะแม่ๆจ๋า ผลไม้ทองดีชุดละ50 บาท50 คะแนนนะคะ แวะป้อนน้องกันก่อนได้นะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋า ใจดีใจบุญทุกท่านทุกคนเลยนะคะ สวัสดีคุณพี่อนิสาช็อป19972สวัสดีนะคะผม ทักทายคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านทุกคนเลยนะคะ พี่แจ๋วสวัสดีนะคะ ขอหัวใจกดไลค์กดแชร์ให้ทองดีได้นะคะแม่ๆครับผม หนึ่งรักหนึ่งใจหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ ให้กับน้องทองดีกันก่อนได้นะคะแม่ๆจ๋านะคะผม อุ้ย ทองดีเขาร้องแล้ว อุ้ยเขาร้องหนึ่งเอก คุณแม่กิ่งคุณแม่จ๋าน้องทองดีฝากอ่อนๆนะคะแม่ๆจ๋า ป้อนน้องได้นะคะผมคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะ กินกาแฟตรงนี้จะหลับตอนไหน ถ้ากินกาแฟตอนนี้แล้วจะหลับตอนไหน พี่ใจสวัสดีครับ พี่ปุ้ม <laughs> สวัสดีครับผม เงียบจริงดิ ไม่ได้เงียบธรรมดา เงียบกริบเลยคุณแม่จ๋า ตะกร้าไม่ขยับเลยนะ สวัสดีทุกท่านนะคะ น้องทองดีสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะ อ่อนๆครับอ่อนๆครับ ขอควานภูมิ ภูมิ มานั่งนี่ก่อนแป๊บนึงมา สวัสดีคุณเคด้วยนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเลยนะครับผม ป้อนทองดีได้นะคะเผื่อ user เขาจะจับ เสียงแม่ควานได้แล้วเขาก็เลยไม่ดันให้แม่ควาน
จะได้เพชร ฮะ
เพชรบอก ปลงปลงปงฉิงปกตึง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  เอาเก็บค่ะ เงินทั้งหมด20ตะกร้าเดี๋ยวพ่อ
เก็บไปโกไปเก็บไป หมอลำ
เก็บไปเลย
อืม เอาใช่ อืมปักโลบแล้วเอาสั่งที่ช่าง
จมูก
อืม
กินกับเสียเพื่อกัน
อยู่ไว้เลย สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีคุณพี่ดำๆนะครับผม อยู่กับพ่อควานก็จะไม่ค่อยพูดนะครับผม <laughs> โอนไม่ได้ครับ49066คือยังไงพี่ดำๆพ่อควานไม่เข้าใจเลย พ่อควานคิดถึงครับ คิดถึงเหมือนกันครับแต่ว่าไม่ค่อยสบายครับพี่ดำๆช่วงนี้ร่างกายอ่อนแอครับผม ก็เลยแบบว่าไม่ค่อยออกมาเท่าไหร่นะครับผม ช่วงนี้อาการไม่ค่อยดีครับผมต้องรักษาตัวนิดนึง เดี๋ยวรอให้แบบว่าหายดีแล้วนะครับถึงจะกลับมาป้อนน้องเหมือนเดิมนะครับผม ช่วงนี้ก็ให้น้องชายมาช่วยนะครับผม
แค่ VIP
บรรยากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเนาะช่วงนี้ ปากกาหาย <laughs> อืมจดเลขไม่ได้ พ่อควานก็จำไม่ได้เหมือนกันนะพี่ดำๆต้องให้แม่ควานอย่างเดียวเลย ก็มาไม่ได้โอน3 ครั้งแล้ว <laughs> เจเพชรเราสนั่นบ้านเลยเจเพชรเรา มันยังอยู่หรือเปล่าเนาะในหน้าโปรไฟล์พี่ดำอ๋อยังอยู่อยู่ ต้องแหงเพลงคาถาแล้วมั้ง ตั้งแต่กี่ทุ่มเลยเห็น ยังไม่ได้ยินแบบแม่ควานว่าเย่เย่เย่เลยยังไม่ได้ยิน น่าจะ ได้หลายชั่วโมงแล้วแหละ โอ้ย โอ้ยให้เจ็บโปก่อน <laughs> พูดไม่ได้เลย <laughs> ถ้าพูดปุ๊บมันจะสะอึก <laughs> ไม่กล้านั่งหน้าไลฟ์เลย อยู่ๆสะอึกบอกพ่อควาน สะอึกทั้งวันเลยครับ มันเป็น อาการอย่างนี้แหละถ้าแบบว่า พ่อควานไม่สบายพ่อควานชอบสะอึก แล้วสะอึกสะอึกแบบทีๆด้วยนะครับผม แล้วทีนี้มันทำให้เราแบบ เจ็บตรงไส้อะคุณพี่ดำๆ พวกไหนเอาทีม โยนทีมึง ของแข็ง มัน แบบว่าถ้า พ่อควานป่วยปุ๊บมันจะสะอึกเลย แล้วสะอึกบ่อยนี่เจ็บแบบเจ็บหน้าท้องมากเลยนะครับผม ยิ่งเราแบบเกร็งใส่มันนะยิ่งเจ็บ คนหนุ่มคนแน่น ช่วงป่วยเนี่ยอาการป่วยนี่มันไม่ได้เข้าแบบคนหนุ่มคนแน่นนะครับ <laughs> มันเอาหมดนะพี่ดำๆ ใช่แล้ว พ่อควานว่าอันตรายเหมือนกันครับ ถ้าสะอึกบ่อยๆ นี่แบบอันตรายมากนะพ่อควานรู้ มันทำให้เราแบบเจ็บหน้าท้องมากนะครับผม ยิ่งพ่อควานสะอึกทีนี่ นานนะครับ กว่าจะหายนาน ทานน้ำทานอะไรก็ไม่หายเหมือนเขาเลยพี่ดำ ปกติคนเฒ่าคนแก่เขาบอกว่า ทานน้ำเดี๋ยวก็หาย อุ้ย กินหมดตั้งหลายขวด ไม่หายสักที โอ้ย พี่ว่าหัดทำบุญอุทิศส่วนกุศลบ้างนะให้เจ้ากรรมนายเวร พ่อควานก็ไปทำบ่อยอยู่ดีพี่ดำ
ขี่รถลงไปลงเขาเดิน วัดลงคอเลยเหรอ
โรคธรรมดา อ๋อ รู้ขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณน้องหนุ่มคนรักช้างน้อยนะครับ ที่กดแชร์ไลค์ให้นะครับ ขอบพระคุณการกดถูกใจให้ด้วยนะครับผม อยู่กับพ่อควานก็จะเงียบๆหน่อยนะครับผม สะอึกต้องทำให้ตกใจ จะเปลี่ยนอารมณ์นะครับ อ๋อ เคยแล้วพี่ดำๆแบบ จะทำให้ตัวเองตกใจแต่ว่ามันก็ต้องให้คนอื่นมาทำให้ใช่ไหมแต่ทำให้ตัวเองตกใจไม่ได้นะ แต่ว่าหายจริงๆนะ ถ้าแบบว่าเหมือนที่พี่ดำบอกถ้าเราตกใจปุ๊บมันจะเปลี่ยนอารมณ์ของเราแล้ว แล้วมันจะหายจริงๆ อยากให้พี่นั่งสมาธิเข้ากรรมฐาน ลมหายใจละเอียดจะหายครับ อ๋อ มันอยู่ที่การกำหนดลมหายใจใช่ไหมคุณพี่ดำเข้าใจ เข้ามาแล้วแวะป้อนน้องทองดีกันได้นะครับคุณพ่อจ๋าคุณแม่จ๋านะครับผม หนึ่งตะกร้าสองตะกร้าก็ป้อนน้องทองดี กันเข้ามาได้เลยนะครับ เมื่อก่อนพี่เป็นครับ ก็แค่ดูลมหายใจ อ๋อ พ่อควานทำไม่เป็นเลยทำยังไงเนาะ สอนพ่อควานได้นะครับผม โดนปิดจ้า ทำยาวๆจุดโดนปิดครับ อ๋อ พ่อควานก็ไม่ได้มานั่งหน้าไลฟ์นานแล้วเนาะ ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ แต่เห็นแม่ควานพูดอยู่ว่าถ้าแบบว่า ถ้าพิมพ์เยอะๆมันจะโดนปิดกั้นนะ มันจะไม่สามารถแบบขึ้นหน้าจอได้ เข้ามาแล้วแวะป้อนผลไม้ให้น้องได้นะครับ พี่เข้ากรรมฐาน ถ้าปรารถนาได้ครับ ลองดูไหม ได้นะครับพี่ดำๆแล้วแต่กับพี่ดำๆแบบว่าจะเมตตาพ่อควานเลยนะครับผมช่วงนี้แบบ อยากหายมากเลยดิ พี่ใจบุญรักทองดีครับ ขอบพระคุณที่รักทองดีและรักครอบครัวนะครับขอบคุณนะครับผม ทองดีตอนนี้กำลัง กินแซ่บกินนัวอยู่นะที่บ้านก็บรรยากาศลมค่อนข้างแรงเลยนะครับวันนี้ ลมวันที่6 7 8เนี่ยเขาบอกว่าเอ้ย7 8 9ลมจะแรงอีกนะครับผม ช่วงนี้ก็ลมค่อนข้างแรงก็ต้องดูอาการเจ๊เพชรด้วย เพราะคุณหมอว่าห้ามให้โดนลมเยอะนะครับผม ทำไมได้ระยะสั้น ครับสะอึก พ่อควานก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมมัน สะอึก เวลาพ่อควานสะอึกจะสะอึกถี่มากเลยนะครับ จะสะอึกแบบสะอึกยาวๆยาวๆยาวๆไปเลย แก้ง่ายมากครับ โอ้ยบอกเทคนิคกับพ่อควานได้นะครับ พ่อควานจะได้นำไปใช้นะครับผม เข้ามาแล้วแวะป้อนผลไม้ให้น้องกันได้นะครับ หนึ่งตะกร้าสองตะกร้าก็ป้อนน้องทองดีได้นะครับคุณพ่อจ๋าคุณแม่จ๋านะครับผม คิดดูลมหายใจเข้าออกเป็น <coughs> วิสีดวงทวารขนลุกหายเลย <laughs> เอ้ยทองดีได้ทานแล้วพี่ดำดำ ทองดีได้ทานผลไม้แล้วนะครับผมจากคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนเนาะนะครับผม <coughs> แม่ตาเอ็นดูน้องทองดีเข้ามานะครับผมแจ้งพ่อควานหน้าอะไรได้เลยนะครับผม แม่มาแล้วเหรอใช่แล้วนะเมื่อกี้พ่อควานเห็นเขาไอ้เด้งเข้านะครับผม เห็น ยอดเด้งเข้าแล้วนะครับผม โอ้ยจากคุณแม่นะครับผม จากคุณแม่ในบ้านฟ้านะครับผมคุณแม่สมศรีนะครับ ตาย เย้นะครับผมซ้อมไว้จ้า ได้ทานแล้วนะพี่ดำๆนะครับผมได้ทานแล้วนะครับผมน้องทองดีได้ขยับตะกร้าแล้วนะครับผม คุณแม่ใจดีแม่ตาเอ็นดูน้องเข้ามานะครับผมหกรักด้วยกันนะครับผม พี่โปเอ้ย พี่โปไปไหน
ไม่รู้
เอามาถ่ายวิดีโอให้
ของใคร อ๋อแม่สุภตา
อ่า
ทำไม โอ้โห เย่เย่เย่ ในที่สุด ซ้อมไว้ <laughs> มามามา เอาแบบเร็วๆนะ
คุณแม่สมศรีนะ
ใช่ หนึ่งสองสาม
ขอบพระคุณคุณแม่สมศรีนะครับที่เมตตาดูน้องทองดีมา300คะแนนนะครับผมขอบพระคุณนะครับ2นะครับ4นะครับ6ครับ8นะครับ แถมให้คุณแม่สมศรีเป็น8รักเลยนะครับผม ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ
หา พี่กำลังบอกหา300ใช่แล้วครับผม จากบ้านฟ้านะคะ คุณแม่คือแบบถึงแม้ว่าทองดีจะไม่ขึ้นไลฟ์คุณแม่แกก็
เอาสอนมาแล้ว
นานๆแกจะมาป้อน
แทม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  แรงแรงแรง แรงแรง แรงกว่านี้ ครับหวานๆครับ
ขอบคุณครับขอบพระคุณคุณแม่สมศรีนะคะ <laughs> โมใช่ไหมเพิ่มนำบอกพี่จะโอนกดสามรอบแล้วโอนมาได้เลย โยนมาได้เลย
นี่ไงพี่ดำๆเขาอันนี้ให้ไงเมื่อกี้
อะไร
เขาสวนให้เมื่อกี้
สวนให้เหรอ
พี่เราว่าให้พี่สวนให้ไหมหมดเลย
ใส่ <laughs> เป่าคาถา
ขยับเลยกระดาษดีจริง
<laughs> คาถาพี่ดำๆดีจริงเลยนะเนี่ยโหอนุโมทนาสาธุนะครับ เด้งเลยใช่ไหม โอ้พี่ดำๆเหรอ
เด้งติ้งนองเลย
โอ้โห สุดจัดสุดจัด ขอบคุณนะคะขอบพระคุณคุณแม่นะคะผม หมายว่าจะขึ้นบ้านฟ้าอยู่ แซ่บบอทองดีแล้วเชื่อไหม ถ้าสมมติว่าแม่ควานอะ ไปป้อนน้ำเพชรเด้อน้ำเพชรเขาจะแบบเหมือนโหยหิวแห้งไหมพอควาน คือถ้าตอนที่ฉันป้อนคนเดียวน่ะ เขาจีนั่งหมอบหอบกะละมังไปหมดเลยเด้ แม่ป้าดน้ำเพชร เธอก็หิวโพดหิวโพดอกก็เลยว่า ไม่มีผู้ใดแย่งดอกเนาะไม่มีใครแย่งดอกก็เลยว่างี้ สวัสดีพี่อิมไงนะคะ สวัสดีนะคะ พี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะคะแม่ๆจ๋านะคะผม ปอนทองดีได้นะคะแม่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะคะ ขยับตะกร้าเมตตาทองดีได้นะคะแม่ๆจ๋า